สวัสดีครับผม มื้อนี้ให้ลูกชายขับรถ ให้พาออกไปปล่อยปลา ซื้อปลามาเลี้ยงครับ ซื้อปลามาปล่อย ลงไฮ่นาไปแล้วครับ ไปตามทางเลยครับ ไปนำ ไปนาครับ บ่ออยู่ทุ่งนาครับ พันธุ์ปลาอยู่ในรถกระบะสีขาวๆ นี่ครับ พ่อเป็นผู้ขับรถไป ผมกับลูกชายขี่มอไซค์นำก้นไปครับผม ช่วงนี้ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ ข้าวก็บ่ทันได้เกี่ยวแล้วครับ กำลังเป็นข้าวเม่าบางหม่อง บางหม่องก็บ่ทันได้สอด ยังเขียวอยู่ อีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับ จึงสิได้เกี่ยว ก็เลยซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยไว้ในบ่อในสระ ไปครับ ขับตามรถพ่อไป ครับผม ก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วครับ พ่อก็ถอยรถเข้าไปแล้ว น้ำคลองก็ยังเต็มอยู่ครับ บ่ ช่วงนี้มันช่วงนาเนาะ ฝนก็ตกอยู่เป็นบางมื้อ ไปครับ ไปเบิ่งกัน หม่องที่เพิ่นสิปล่อย หม่องที่เพิ่นสิเอาปลาลง ว่าเพิ่นสิเอาลงไส จริงๆ มันก็มีสองบ่อนะครับ แต่พ่อบอกว่าเอาลงบ่อนี้บ่อเดียวโลดว่าซั่น ครับ เพิ่นเฮ็ดกระสังเอาไว้ เพิ่นว่าปล่อยใส่กระสังก่อนว่าซั่น ปลาก็มีลูกปลาตะเพียน
โชว์ขึ้น
แล้วลูกชายยกให้เบิ่งครับนี่ครับ ลูกอันนี้น่าจะเป็นลูกปลาตะเพียนครับผม
ปลานิลดิ
ลูกปลาตะเพียนลงไปประมาณ
ปลาตะเพียน
20 ถุงมั้ง แล้วก็มีลูกปลานิลอีกครับ
นั่นล่ะ
ลูกปลานิลประมาณ 30 ถุงได้
ไม่ใกล้นี่ไหม
เพิ่นว่าให้ลงไว้ก่อน ใส่กระสัง ลงกระสังไว้ก็ตามใจเพิ่นนะครับ ผมก็บ่ฮู้ เพิ่นว่าให้เทใส่กระสังไว้ อันนี้ลูกปลานิลครับ หามันใหญ่ทันสงกรานต์ครับผม คันทันใหญ่ทันสงกรานต์ก็สิได้พอหว่านแหกินแหน่ ทั้งหมดรถนี่ประมาณ 60 ถุงได้ครับ ทั้งปลานิล ปลาตะเพียนครับ ที่ลงไป มีแค่สองปลาครับ
ปลาตะเพียน
ไปครับผม เดี๋ยวขนปลาลงจากรถไปแช่น้ำก่อนครับผม
โอ้ ปลาค่อน้อยพอเอาออกจากด่างมาได้ เอาติดด่างมาได้ งูมาแต่ในด่าง ว่ามันหนัง เมื่อขึ้นหัวแล้ว วัน 3-4 วัน ยกปลาขึ้นฝั่ง ยกขึ้นฝั่งขึ้นเลย ยก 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 แหย่ขึ้นมาพี่ แหย่ขึ้นมาหาฝั่งพี่ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ลักมันจะจ้อถอดออกก็ได้ ยก เอานี่ นี่ นี่ ถอดลักนี่ออก แล้วก็แจ้งเอามา ถอดลักออกไว้ก่อน เอามาตอกซื้อคิ้วผีได้ เพราะเอาไว้ซื้อพี่ละ น้ำมันไหลอยู่ ถอดออกมา เอามาเห็ดไว้ ยก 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 ดึง ตัวซ้ำหมูปล่อยออกไปเลย
มันคือจักหน่อยนะบุญ หมูปล่อยออกไป
เนาะ หมูปล่อยออกไปตัวบ่ตกมาได้เนี่ย นี่แบบเนี้ย เนี่ย แม่นี่แม่ ตัวนี้แบบใหญ่เติบลงมา
คือจังเลี้ยงไว้โดนน่ะ คือบ่ตรง
มันบ่ได้กินเสียด มันบ่ได้กินเหยื่อสิ บ่ได้กินนั่น อีกใบไม้สิ บ่ได้เก็บผักบุ้งมาลง บางอย่างตรงนี้ตัวใหญ่หลายๆเว้ย ทำหมูปล่อยขายวะ
มันจะเออ หมา
ไม่พอถามมาอีหยังไม่พอ ถามมาโทษอีหยังมาอีหยังกับบ่ถามมาสิ ไม่ใช่เออเออนี่ ผู้เลี้ยงสิไปใส่กัน ตำหยานกู้ นะผมมาฟังนี่ ไม่แก้
แล้วยืนตั้งนี่เอานี่ แกให้เรา
มั่งนี่ก็ได้
ไปทางอีพ่อ
นี่ยืนอยู่นี่ก็ได้ปล่อยลงนี่ก็ได้มุมนี่ก็ได้
เออ น้ำกินกันจะว่าจะของเดี๋ยวปล่อยน้ำนี่ไหม มันจะเท่
แล้วเราก็มันใหญ่ก็เอาเบ็ดมาหลอด อย่าเทถุงมัน
หัวชอยไว้ไอ้หอกเด็ดเจีย
ทางลง ไอ้เงามันตัว มันแบบนี้
เออดินร่องออกกับส่วน
มาละแล้ว เดี๋ยว เกี่ยวมาเกี่ยวดอกรถเกี่ยวอยู่ในรถนี่ตกอยู่บ้าน มาแจ้งตรงนี้ มาแจ้งทั้ง หาเบิ่งตรงใดมันบ่ดีเลยเป่าออกมา
เรียกปลาหมูได้กิน ใหญ่เลย
ครับตอนนี้ก็ได้ปล่อยลงกระชังหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับปลา ประมาณ50-60ถุง ที่ลอยอยู่ในกระชังอยู่ ก็รอเบิ่งครับสงกรานต์ว่าสิยังสิรอดสิเหลือพอได้ หว่านแหพอได้อยู่ได้กินบ่ นี่ก็ ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับปล่อยลงกระชังเรียบร้อยแล้ว ครับหลังจากปล่อยปลาแล้วก็จากนี้ไปก็สิเดินทางกลับบ้านครับ เดี๋ยวสิกลับไป ลูกชายบอกว่าอยากเล่นโดรนก็เลยสิไปเอาโดรนมาให้ลูกชายขับ ให้ลูกชายเล่นถ่ายภาพมุมสูงเบิ่งครับ เดี๋ยวไปชมฝีมือลูกชายผมกับการเล่นโดรนครั้งแรก ถ่ายภาพมุมสูง ว่าเพิ่นสิเล่นฝีมือขนาดใด ผมก็บ่เคยสอนเลาดอก นี่ก็เที่ยแรกที่สิสอนเลาเล่น สอนให้เลาหัดถ่าย ว่าเลาสิบินโดรนเก็บภาพมุมสูงได้สวยงามส่ำใด ไปครับ ไปรอชมครับภาพฝีมือลูกชายกับการเล่นโดรนครั้งแรก และบินครั้งแรกของเลากับการเก็บภาพมุมสูงสิเป็นจั่งใด ไปครับผม